ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดาวิตามินซีและอ ี เออน้องครับเอาน้ำผลไม้ดีโดสี่รสสี่สีเลยนะครับอย่างละแพ็คนะ
ไอ้จุ๊บจิ๊บ วันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าย้ายมาอยู่คอนโดหรูๆสบายไหม
ครับ ไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
เอ้ยมันจะไม่สบายได้ยังไงเขาโฆษณาออกใหญ่โตเขาบอกว่าคอนโดหรูอยู่กลางกรุงไง
โฆษณาชวนเชื่อครับแต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับมันก็จริงแหละคอนโดหรูกลางกรุง
เออ
อยู่ใจกลางย่านสาทรเลย
ก็ดี
จะไปทำงานเนี่ยเดินไปแค่สองนาทีเองครับ
ถึงรถไฟฟ้า
รถชนเขานี่ อุ้ยแถวนั้นรถเยอะครับ
อ้าว ไม่น่าละพักหลังเห็นกระเพกกระเพกแสดงว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นมะเร็ง
ไม่
มะเร็งในลำไส้ปอดใช่ไหม
พอแล้วครับเยอะเกินไปแล้วครับ
โอเคโอเคโชคดีโชคดีดูแลตัวเองด้วย
รักษามานะครับ ครับสวัสดีครับ อ้าวลูกตั้มโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานทำไมหน้าโทรมจังวะ
ยังไม่ได้นอนเลยพี่
อ้าวไปทำอะไรมาไม่ได้นอนวะ
ก็ตั้งแต่มี iPad เนี่ยไม่หลับไม่นอนเลยอ่ะ
แหมคนมี iPad ใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละโหลดเกมต่างๆนานามา อาร์ โอ วี ใช่ไหมเล่นทั้งคืนตีป้อมทั้งคืนเลยเด้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นแล้วทำไมโทรมขนาดนี้อะ
iPad หาย นี่ยังเครียดอยู่เลยเนี่ยหาไม่เจอเลยพี่
iPad หายแค่นี้นี่ของนอกกายไม่ตายก็หาซื้อใหม่ได้จะไปเครียดทำไมวะแหมแค่ iPad หาย
iPad พี่นะ เอ้านิ่งซะงั้นเฮ้ยเครียดทำไมเรายิ้มสิพี่อ่ะนี่ยิ้มหน่อยอันนั้นนิ่งที่อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว iPad ใคร
iPad พี่ไง
มึงเอาไปตอนไหนอะ
ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนที่กุฏิไง
ไปเอาที่กุฏิ
อ่ะฮะ
ตอนพี่เอาไปบิณฑบาต
อ่ะ
ถึงว่าแต่กลับมาไม่เจอ iPad มึงอย่าอยู่เลยตั้มมึงเอาไปได้ยังไงแล้วไม่เครียดได้ยังไง iPad พี่
ยิ้มหน่อยโอ้โห